สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำบุญกันอีกครั้งนะคะ ช่วยได้เท่าที่ช่วยนะคะ
หันมาหน่อย
ก็รอบนี้มีผู้ใจบุญนะคะ
หันมาหน่อย <laughs>
เป็นปลัดเนตรนะคะ นี่ค่ะ มาช่วยทำบุญด้วยกับหมูทอดอีก 1 กิโลนะคะ
อ่ะ
แล้วก็ตรงเนี้ยเราก็ ทำตามงบที่เรามีนะคะ ช่วยเหลือพี่ๆกันค่ะวันนี้ค่ะ เราไปดูกันเลย แล้วคุณจะอิ่มใจกับรอยยิ้มที่เราเห็นนะคะ
พอดีเลย30 กล่อง
เหมือนกันค่ะ รอชมค่ะ
ให้อิ่มนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ ค่ะ จ้า <laughs> พี่คะ นี่หนูให้ข้าวไป ค่ะ ค่ะ อ๋อเราทาสี
ของคุณพี่ท่านนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แกมานั่งรอนะคะเผื่อมีลูกค้านะคะ
ค่ะได้ค่ะพี่ ตรงนี้ใช่ไหม
รับจ้างแกไปทาสีบ้าน ทาสีรั้ว ใครสนใจก็ติดต่อไปตามเบอร์โทรนี้ได้นะคะ
เผื่อใครสนใจรับทาสีบ้านเนาะ
ช่วยๆกันสถานการณ์โควิดเนาะ
นั่งรออยู่อย่างนี้ตลอดเลยเหรอคะ อ๋อยังไงสู้ๆนะคะพี่ ค่ะ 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 ค่ะโชคดีนะคะลุง นะคะ ค่ะ สู้ๆนะคะลุง ค่ะ เอาข้าวมาให้ทานนะคะ สู้ๆนะคะ ค่ะ ทานอร่อยอร่อยค่ะ ข้าวมาให้ทานนะคะ สู้ๆนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ <laughs> ค่ะ สาธุค่ะป้าโชคดีนะคะ ค่ะ สาธุค่ะ โชคดีนะคะ นี่นะคะ ได้ไหม ค่ะ ค่ะ โอ้ ตายขอโทษทีไม่รู้ ค่ะ พี่ เอาข้าวมาให้ทานนะคะ
ครับผมทราบผมมีชุดนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะ สู้ๆนะคะพี่ ยาย นี่นะคะ เดี๋ยวนะ คนสวย อันนี้ข้าวนะคะ ค่ะ แล้วก็แมสนะคะ ใส่แมสด้วยนะลูก ค่ะ ป้าอยู่กันกี่คน
อะไรครับ
อยู่กันกี่คน เอาข้าวไปกิน
อะไรไม่ได้ยิน
อยู่กันกี่คนจ๊ะ
ผมมาเหรอ
จ้า
สามคนครับ
สาม กินข้าวกันหมดหรือยังอ่ะ
ยังเลย
งั้นหนูเอาข้าวให้ทานนะ
ครับครับขอบคุณครับ
ค่ะ นะคะ ได้ได้นะจ้ะ
ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะนี่หนูให้แมสด้วย นี่ใส่นะคะช่วงนี้โควิดนะลุง
ครับครับขอบคุณมากครับ
ค่ะใส่แมสด้วยนะลุงนะ
ขออยู่เย็นเป็นสุข
สาธุค่ะลุงค่ะสาธุค่ะ ตัวจับให้ก่อนเขาขี้เกียจเลย หนูเอาข้าวมาให้เพิ่มนะ ค่ะ สาธุค่ะ หนูเอาข้าวมาแจก ค่ะ ค่ะค่ะพี่
ครับ ขอให้ร่ำรวยรวยครับ
สาธุค่ะพี่งั้นแมสด้วยนะคะ
บางบาง พี่ก็ข้าว ขอบคุณครับขอให้ร่ำรวยนะครับอายุวันโน
ค่ะ ค่ะสาธุค่ะพี่สาธุค่ะ ค่ะพี่ นี่นะคะ ค่ะโชคดีนะคะ
ขอให้ร่ำรวยรวยนะครับ
ขอบคุณค่ะ สาธุค่ะ
แล้วเราก็จบภารกิจวันนี้นะคะ ได้รับคำอวยพร ได้รับรอยยิ้มจากพี่ๆ มีความสุขมากเลยค่ะ